สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา สำหรับโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสอง ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ร้อยละ สิบสามจุดแปด สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ สิบจุดสอง สาขาประมงและสาขาป่าไม้ร้อยละ ศูนย์จุดเก้า โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ สองจุดหนึ่ง จากการเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกร ประกอบกับครบอายุการเก็บเกี่ยวผลผลิต และนโยบายภาครัฐ ส่งเสริมภาคเกษตร ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ ข้าวเจ้านาปี เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองจุดแปด ข้าวเหนียวนาปรัง เพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดหก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดแปด ข้าวเหนียวนาปี เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดห้า ยางพารา เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดห้า และทุเรียน เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสี่ ในขณะที่มันสำปะหลังลดลงร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหก อ้อยโรงงานลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้า หอมแดงลดลงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด และข้าวนาปรังลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสาม เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนอาทิ อากาศที่ร้อนจัด ฝนทิ้งช่วง ในช่วงที่พืชกำลังเจริญเติบโต ประกอบกับต้นทุนการผลิตสูง ส่งผลให้เกษตรกรลดการบำรุงรักษาลง สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม จากการที่เกษตรกรมีระบบการจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐาน มีระบบการเลี้ยงที่ปลอดภัย ประกอบกับการควบคุมและเฝ้าระวังโรคระบาดของกรมปศุสัตว์ รวมไปถึงการขยายการเลี้ยงและการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสอง โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่ง ไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า และสุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดแปด ในขณะที่ไข่ไก่ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสอง เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูง เกษตรกรลดปริมาณการเลี้ยง ส่งผลให้ผลผลิตไข่ไก่ลดลง สาขาประมง ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสี่ จากปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะเลี้ยง และการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มขึ้น ส่งผลให้จับสัตว์น้ำธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสาม ในขณะที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดลดลงร้อยละ ศูนย์จุดห้า เนื่องจากสภาพอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติทำให้อัตราการรอดลดลง ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตลดลง สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ จากการที่เกษตรกรมีการจ้างการบริการทางการเกษตร ด้านการเตรียมดินและเก็บเกี่ยว จากพื้นที่เพาะปลูกและพื้นที่เก็บเกี่ยวข้าวนาปี ข้าวนาปรัง และอ้อยโรงงานเพิ่มขึ้น สาขาป่าไม้ ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากความต้องการไม้ยูคาลิปตัสของตลาดส่งออกปรับตัวดีขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจ ส่งผลให้การส่งออกไม้ยูคาลิปตัสเพิ่มขึ้น สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดสอง เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนเป็นแรงผลัก อาทิ การดำเนินนโยบายอย่างต่อเนื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน ส่งเสริมการรวมกลุ่ม ทำการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตร ยกระดับสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานเป็นสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง เป็นที่ยอมรับของตลาดและตอบโจทย์ผู้บริโภค โดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต เพื่อบริหารจัดการสินค้าเกษตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด การส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตร และทรัพยากรน้ำทั้งระบบอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับสถานการณ์ ภัยแล้งและน้ำท่วม สนับสนุนการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data ตลอดจนระบบประกันภัยและการรองรับความเสี่ยงต่างๆ และพัฒนาระบบโลจิสติกส์เพื่อการบริหารจัดการสินค้าเกษตร และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิ สภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ความผันผวนของราคาปัจจัยการผลิต ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิต และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร โดยสาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ด สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สองจุดหก ถึง สามจุดหก สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดสอง สาขาบริการทางการเกษตรคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสาม และสาขาป่าไม้คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดสอง ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง